คิดว่ามึงจะยิงกูแล้วกี่ลูกวะ
เฮ้ยไอ้นี่มีของมาเนี่ย
ไม่มีแรงนั้นอะไรกูบอกไง
ไป ค่อยๆก่อนถือว่าเป็นการทักทาย ชึบ ปีกซ้าย
เฮ้ยปุ่มกดไม่ติดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
แม่ใช้จอยปะเนี่ย
ใช้โทรศัพท์เพื่อน
ใช้จอยปะเนี่ย กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหไม่เลี้ยงซะไอ้
เฮ้ยเฮ้ยกูใช้โทรศัพท์กูใช้โทรศัพท์
เอาดี
โทรศัพท์โทรศัพท์จริง
อ่า
ๆไป
โอ้ยพ่อ
ไป อือ
เฮ้ยประตูกูไม่นะ
เนี่ยกระชากอย่างเงี้ยเพื่อน
ชากไม่ได้
เฮ้ยก๊อปมาว่ะ เฮ้ย เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย แม่งตาเหล่
เหี้ยกูสาบวกหลังมาแม่งทะลุหมดเลยวะ วิ่ง
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยดูมันสับกูดีแม่ รวยยังไง
โอ้โหเหี้ยดูส่ง โทรศัพท์มันเล่นยากเอาเสร็จ เอาเหี้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหพอดีเป๊ะเลย
ไอ้เนี่ย บอทแม่งกากแม่งปรับตัวให้กูแม่งกู ไอ้พวกเปลี่ยนตัวมันกากอ่ะ
โหล้ำหน้า
ดูดิ
มันล้ำมาเลย แวบ แวบ เฮ้ยก๊อปมาจริง
ยิงนี่ไอ้ แม่งกูกดยิงแล้วเสือกไม่ยิง
เดี๋ยวจ่ามันลองอยู่เปล่า
โคตรเหี้ยเลย
มึงดูปีกกู
แม่ง จอยกูไปแล้วเฮ้ย
ไอ้จอยเป็นไรวะ
เฮ้ย มาเลยประตูกูนะ
โอ้โห
โอ้ เจอกูสอยขึ้นแล้วนะกู
อุ้ย มันทำได้เลยเหรอ
ดูดูเดี๋ยวกูปั่น
ไอ้เหี้ย เออ
เฮ้ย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 
ไอ้ฟาวได้ไงอ่ะ
อะไรอะ
อุ้ยไปแล้วก๊อฟ ส่งแล้วไม่ล้ำหน้านะ
เฮ้ยมึงวิ่ง มึงวิ่งเร็วจังอะ
เอ้าล้ำหน้าเว้ย เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย
เซฟว่ะ
มัน power shot ยังไง
กดคลิกขวาลงอ่ะ เข้าอ่ะ
เฮ้ย
เข้าอะไรกับ
เข้าที่แม่งเหล่ทั้งทีม
โอ้ทะลุแล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยมึงวิ่งเงี้ย
โอ้โห เอาเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้ย 5 นาทีเหรอมึงคิดว่าไง
คิดว่าไงคิดว่าหมดเวลาแล้ว
ไอ้เชี่ย สไลด์แม่งไงห่วย
มึงคิดว่า
ล้ำนะ โอ้ยเหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยผลักกูอีก
ทำไมอะทีมกูเกเรอะทำไมอะ
หมดเวลาอะไรเหี้ย
ไม่ได้อะกูต้องยิง
เฮ้ยมึงต้องยิงกูดิเพื่อน
ยิงแล้วไอ้เหี้ยไม่เข้า เรียบร้อยต้องมาสนามกูทีมมึง109เลยอะมีใครวะเนี่ย
คริสเตียโนโรนัลโดกับเมสซี่
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เว้ย
กูมีเนี่ยเดอะล็อกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวลองนักแสดงไม่ใช่ไหม
มวยปั้ม
ใช่เหรอ
เออมันเป็นนักมวยปั้มมาก่อนจริง
อ๋อตัดเข้ามาในครับปั่นเลย โอ้โห
รับอุ้ย
โอ้โหเฮีย
เฮียอะไร ทำไมรับไม่ได้วะ
เฮ้ย
เจอกู เอ้ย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 ไม่ฟ้าไง
เชิญเพื่อน อ้าวกูว่ากูจะส่งตัวนี้นะเฮ้ย แว็บไอสัตว์ตัวทีว่ะ
เฮียอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอเฮียสไลด์แม่งเลย ซ่า
อาชา เฮ้ย ทำเหี้ยอะไร
มาแล้ว เอา
เสียใจด้วย
ได้ครับ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะผักนิดหน่อยบอกฟาวไอ้เหี้ย
ไม่ฟาวอะ
ใจบางใช่ป่ะกูบาง
กูเดี๋ยวฟาว
เฮ้ย
นั่นไงแม่งส่งสั้น เรียบร้อย
เอา
ตามหลักแล้ว เฮ้ย
ตามหลักแล้วกูได้
เรียบร้อยโอ้ย เอามา วิ่ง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 สวยเพื่อน
เฮ้ยอ่า
อุ้ย
โอ้ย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 
เข้าแรงว่ะ
จริง
กูฟาว อุ้ย ได้ไง
มึงผลักกูอ่ะ เอ้าแล้วกูไม่วิ่งอ่ะ
นี่ กูเตะทิ้งแม่งเลยเหี้ย
ไอ้ มัน
กล้องหลังแม่งหลายตัวจัดอะ
มันกดไอ้นี่ไงวะ
สวย
แม่งเอ้ยกูสาวมัดได้ปะ
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ แม่งหลุดง่ายจังวะ
ไอ้เหี้ยเออล้ำหน้า โอ้ my goodness โอ้
เฮ้ย
my goodness
เจอกูบอกเลย
แชร์จอให้กูดู
โอ้โห มึงรับได้ยังไงวะล่ะตูมเท่าไหร่วะเนี่ย
แป๊บ
โอ้โหดูมึงเลี้ยงไงว่ามึงใช้จอยนะ
เฮ้ยไม่ใช่กูใช้โทรศัพท์พูดจริง
จริงอ่ะ
<laughs> จริง
เลี้ยงคล่องอย่างนั้นเลยอะ
นี่แหละเพื่อนฝึกกูฝึกมาจากเล่นการเล่น PUBG ไง เฮ้ยโอ้โหทำไรอ่ะ
ฟาวตรงไหนวะไอ้เหี้ย อ่อนแอวะมึงไปดูนักบาสนู่นเนี่ยเขาต่อยยังไม่ฟาวเลยฮะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่มันฟุตบอลนะเหี้ย
ไอ้แม่งเย็ดกูได้สามลูกว่ะนี่มึงเอาจริงแล้วอ่ะ
เอาจริงนะไหนกูเมมเนี่ย ปั๊บพี่ก๊อฟ
อะไรอะไรอะไร
ยิงไกลแม่งไง โอ้โหไอ้เหี้ยยิงว่าว เอามา
เจ็บเสียบก่อน
เฮ้ยคุกคลิก
อะไรอ่ะ
ปั่นเลยเพื่อน โอ้โหไม่เหลือเลย
ไม่เข้า หนูด่ะ กูว่าไม่ใช่แล้วมึงเลี้ยงดีผิดปกติกูรับไม่ได้ มึงไอ้เหี้ย
4-0ว่ะแก้มือว่าแก้มือ
อะไร รู้บอกแงี้อ่ะเกมทำลายสมองอ่ะ
กูเนี่ยจะทำร้ายสมองเขา
มันมี สูตรเตี๋ยวเสี่ยวรู้ตัวเดียว
อ้าว เฮ้ย จบดีว่ะ โอ้โห เขาแรงจัด เฮ้ย
เออ
ตัวสวย
แรงไปนิด โอ้โหมึงไอ้เหี้ย มึงต่อบอลเร็วขนาดนั้นอะ
ก็กดเลยไง ปึ๊บแล้วก็กดลงหน้าไง โอ้ มาตายตอนจบไอ้สัตว์ ดี ค่อยๆลูก ใจเย็น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยิงให้ลูก โอ้โห
โอ้โหเหี้ยแล้วน่ะหัวแม่งขวยทำไมกูส่งบอลไม่เร็วเหมือนมึง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใช่
ไม่ใช่ละ
ใช่ดิเพื่อน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เอามึง อืม
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ จอยแล้วจอยแล้ว
ไม่ใช่ กูพูดจริงเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้ดูเลย
จอยแล้วเหี้ย เอ๊ะอะไรอ่ะ
ปึ๊บ เฮ้ย
เอ้ยเหี้ยอะไร
เอ้ยจะยิงแล้วเหรอ
เอ้ย เฮ้ย เปล่านะแรงนะ
ไวมาไว
เล่นแรงนะ เล่นแรงนะหนุ่ม
โห เฮีย หลังแน่นจัด เอ้า
เฮ้ยมึงส่งเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อุ้ย
อืม
โห
เฮ้ย
ตอกส้นเลย
อะไรอ่ะ ว่าไอ้เกมกะ
โอ้ยเฮีย
เอาอะไรวะกูไม่เข้าใจว่ะวงการเนี่ย กูไม่เห็นว่ามันจะฟาวเลยเหี้ย
โอ้
โอ้
แมป
เฮ้ย เฮ้ย
ดักหน้าดักหน้า เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
ไอ้ เฮ้ย
เอาหนึ่งลูก
แม่งประตูกูกากว่ะจริงประตูกูรับลูกเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแม่งทด1
<laughs>
นาทีทดทำควย
หมดแล้ว
drop นะเนี่ย drop นะเนี่ยสามลูกนะกูถือว่ามึง drop
กินเลยเรามาปะพอละเออ